สวัสดีครับ วันนี้ผมได้กล้องตัวใหม่มานะครับ เป็น ตัว GoPro Hero Black 11 Creator Edition นะครับ ตัวเนี้ยราคาที่เขาออกมาขายตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 26,000 นะครับ แต่ผมซื้อมาเนี่ยในราคา 21,900 ที่ Banana เกือบไม่ได้ครับ เกือบหาไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเหลือแค่ไม่กี่ตัวเองครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันดูว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้างจากเซตนี้นะครับ ที่เราได้มา นี่นะครับ ก็จะเป็น กระเป๋าเป็นเคสนะครับ พอเปิดออกมานะครับ ในนี้ก็จะมีคู่มือ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเนี่ยครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย มีตัว GoPro นะครับ มี Media Mod นะครับ Media Mod มี GoPro แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้สำคัญเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว Volta ครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ย ถ้าซื้อแยกเนี่ยอยู่ที่ 5,900 ตัวเนี้ยพิเศษของมันก็คือว่า ตัวมันเนี่ยครับพอเราชาร์จแบตเต็มเนี่ย มันเปรียบเสมือนว่าเรามีแบตเตอรี่2ก้อนเลยนะครับ ก็คือเราใช้งานได้ทั้งวันได้เลย แล้วก็เขาก็ให้แบตเตอรี่ Enduro มาด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ ได้มาน่าถ้าขายแยกก็ประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับ ก็ให้มาด้วยตัวหนึ่งนะครับ ต่อไป นี่ครับ ตัวนี้ที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวแฟลชนะฮะ เปิดไฟได้3ระดับ แล้วถ้าเกิดอันนี้จะเป็นไฟกระพริบนะครับ เวลาปิดก็กด ค้างเอาไว้นะครับ ตัวต่อมาอย่าเพิ่งเมื่อกี้เราก็ลืมพระเอกของเรา นี่ครับตัว GoPro นะครับ Hero 11 Black นี่นะครับ เห็นชัดไหม ซูมอยู่ไหม เห็นชัดไหมไม่ต้องเห็นแบบนั้นนะ โอเคนะครับ ก็ ลักษณะหน้าตาก็แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ให้เราสไลด์ตรงนี้ ตัวจุดนี้นะครับ สไลด์ มันค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยนะครับ เวลาสไลด์ต้องเนี่ยใช้แรงนิดนึงนะฮะ แล้วก็ดึงออกมา ตรงนี้จะมีที่ใส่เมมอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเมมเนี่ยผมใส่ไปแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้วครับ แบตก็ใส่ตามนี้ได้เลย โอเค ต่อไปเรามาดูชั้นที่2ชั้นล่างกันบ้างครับว่าตรงชั้นล่างเนี่ย เขาให้อะไรแถมมาอีกนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ ข้างล่างที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะมีพวกอ c เซสซอรี่ครับ ต่างๆที่ให้มาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้หมุนขันล็อก กับตัวที่เป็นจุดเด่นของ GoPro ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ ที่ขันเข้าไปนี้ยึดกับตัว Volta ได้นะครับ ตัว Volta เนี่ยเขาก็มีอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับ ก็คือตรงนี้ สามารถที่จะแงะแงะออกมาได้อีกนะครับ โอเค แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ เป็น Type C อันนี้เป็น USB to Type C นะครับ ตัวนี้ก็เป็น USB Type C เหมือนกันนะครับ สะดวกสบายเลย ตัวนี้ ตัวกั้นยึด แล้วก็มี นี่นะครับสองตัว อีกอันนึงที่ให้มาอันนี้ใครจะเอาไปดัดแปลงติดกับหมวกกันน็อก หรือว่าจุดไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกาว 3M ให้มาตรงนี้ นี่เราก็ยึดกับกล้องได้นะครับ ต่อมาที่ให้มาอีกตัวหนึ่งที่อันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เอาไว้คุมกันเสียงนะครับ รบกวน นี้น่าจะมีประโยชน์เวลาอัดวิดีโอเลยนะครับ โอเค รวมๆแล้วก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมต้องไปศึกษาเพิ่มว่ามันคืออะไรนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นตัวเสริมนะครับ ก็ตอนนะรวมๆแล้วครับ เซตนี้ผมว่าคุ้มค่ามาก เราเอาไปใช้ถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ สบายเลย ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าคุ้มค่าครับในราคาที่ได้มาวันนี้ ก็ฝากติดตามด้วยครับ นี่เป็น GoPro ตัวแรกในชีวิตของผม GoPro Hero 11 Black Edition Creator ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย